อย่าเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้จริงครับมี f c ของอาจารย์อยู่ที่สระบุรีนะครับได้ดูคลิปของอาจารย์เรื่องบริการลถสไลด์ในกรณีที่เป็นรถเสียนะครับแล้วเราก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ท่านก็ไปคุยกับตัวแทนของท่านนะครับซึ่งเคยซื้อประกันกันมาตัวแทนท่านก็บอกว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ครับขนาดประกันประเภทหนึ่งยังไม่มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินในกรณีที่รถเสียนะครับไม่มีรถสไลด์ให้นะครับดังนั้นท่านก็เลย โทรมาถามอาจารย์อาจารย์ก็เลยอธิบายให้ฟังนะครับว่าในกรณีที่รถเสียเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินเนื่องจากเรามีบริการพิเศษสําหรับทีมอาจารย์แดงเท่านั้นนะครับส่วนที่อื่นอันนั้นก็แล้วแต่นะครับเราไม่ว่ากันแต่สําหรับของอาจารย์นะครับ2บวกสบวกหรือ ประกันประเภท3าพิเศษของเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินแน่นอนอาจารย์คงไม่ทำคลิปหลอกคนเป็นล้านล้านคนนะครับแล้วก็เราก็ได้ใช้งานจริงด้วยท่านก็ตัดสินใจนะครับทำประกันกับอาจารย์เพราะท่านจะต้องเดินทางไปดูแม่นะครับซึ่งป่วยอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะครับจากสระบุรีไปสระแก้วก็ประมาณ200กิโลท่านก็ตัดสินใจทําตอนประมาณสัก5้าโมงเย็นนะครับแล้วอาจารย์ก็ให้บริษัทออกกลุ่มมาทานให้เรียบร้อย แล้วท่านก็โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่เดินทางไปเยี่ยมคุณแม่เสร็จเรียบร้อยวันเดินทางกลับนะครับต้องเดินทางกลับจากสระแก้วเพื่อกลับสระบุรีท่านก็คิดว่า,เ,าเวลาเพียงแค่ประมาณสัก2ชั่วโมงกว่าๆก,ก็เลยเดินทางในช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่มนะครับออกจากสระแก้วท่านออกจากสระแก้วมาได้ประมาณ1ชั่วโมงคือประมาณครึ่งทางนะครับปรากฏว่าความร้อนของเครื่องยนต์ขึ้นนะครับท่านก็เลยแวะปั๊ม แล้วลเปิดดูปรากฏว่าเห็นรอยรั่วของมอน้ํ้นะครับก็เลยโทรมาหาอาจารย์อาจารย์ก็เลยบอกว่าอรอที่นั่นเดี๋ยวอาจารย์จะให้คอนเซนเตอร์โทรกลับนะครับอาจารย์ก็แจ้งคอนเซนเตอร์เสร็จเรียบร้อยคอนเซนเตอร์ก็โทรกลับภายในแป๊บเดียวนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่รถสไลด์โทรมาหาลูกค้าของอาจารย์นะครับที่เพื่อถามพิกัดว่าอยู่ที่ไหน นะครับสัก40นาทีได้โดยประมาณนะครับรถสไลด์ก็มาสไล,ลด์รถของท่านกลับไปที่สระบุรีใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งนะครับเที่ยงคืนท่านโทรมาหาอาจารย์บอกว่าตอนนี้รถถึงอู่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ท่านเองก็อาศัยรถสไลด์กลับมาด้วยต้องขอบคุณอาจารย์ นี่ถ้าเกิดว่าท่านไม่ใช้งานจริงท่านก็อาจจะยังไม่เชื่อเพราะกลุ่มมาท่านก็ยังไม่ได้รับนะครับแต่ว่าใช้งานได้จริงท่านก็เลยส่งรูปนะครับที่มีรศไหล,ลเนี่ยมาให้ดูนะครับอาจารย์ก็เลยบอกว่าขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจทีมอาจารย์เพราะฉะนั้นอย่าเชื่อจนกว่าคุณจะได้ใช้งานจริงเราไม่ทําคลิปออกมาเพื่อหลอกคนเป็นล้านนะครับเพราะฉะนั้นเราทีมอาจารย์แดงเราคือของจริงเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการประกันภัย